พี่น้องครับบั้งไฟ
1 2 3 4 5
2ล้านครับพี่น้องครับกำลังขึ้นพ้นเขาฐานครับพี่น้องครับ
2 3 4 5 6 7อย่างที่เก่าหรอวะ
ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
มัน drop ลงแล้ว
มันดรอปลงที่หนึ่งนะครับ ดังแล้วนะครับ การละครั้งหนึ่งไม่
พี่น้องครับ
ได้ มีคนหนุ่มบ้านคุณป้าของเรา
ขบวน
ได้บนบานเอาไว้ว่า
โอ้ ขบวน
ถ้าไก่ชนของ เขาชนะ จะจัดทำบั้งไฟตะไลล้านเพื่อบูชาหรือแก้บน
บั้งไฟ 2ล้านครับพี่น้องครับ
เขาคนนั้นคือ
ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
ได้นำไก่ชนที่มีชื่อว่าเจ้าทองแสน เข้าไปตีเดิมพันอยู่ที่กรุงเทพเดิมพัน40
กำลังเคลื่อนพ้น
ล้าน
กำลังเคลื่อนพ้นเขาฐานครับพี่น้องครับ
กับ 200,000 ที่สนามของเสี่ยเบิร์ตอยุธยา แล้วก็ชนะ จึงได้ทำบั้งไฟที่เราบนบานเอาไว้ว่า มีชื่อว่า เหินฟ้าพญาแถนนะครับ
โอ้ไฟ 2ล้าน
บั้งไฟตะไล2 ล้านเหินฟ้าพญาแถน
เหินฟ้าพญาแถนครับพี่น้องครับ
บั้งไฟฟ้าพญาแถนมีข้อมูลว่า ความยาวของบั้ง6 เมตร เส้น ปากกระบอกบั้งไฟ กว้าง6 เมตร กว้าง6 นิ้วครึ่ง โอ้เสียงขาดขาดให้หายใช่ไหมครับ
เสียงไม้ไม่ดี
เสียงไม่ค่อยดีเขาบอกว่างั้นความยาว6 เมตรปากกระบอก6 นิ้วครึ่ง ความยาวของเส้นรอบวงกลมนั้น
เอาพี่น้องครับกำลัง
18.09 เมตร
จะเอาลงจากรถเครนครับพี่น้อง
ความยาวของ
บั้งไฟ2 ล้านครับพี่น้อง
เส้นผ่าศูนย์กลาง 15 เมตร
เส้น ลุ้นบั้งไฟด้วยกันครับพี่น้อง
สูตรดินประสิว234ผู้ให้การสนับสนุนเทศบาลตำบลกุดว่า ท่านนายกแสวงบุพลักษ์ เสี่ยเบิร์ตสอมีสุวรรณฟาร์มไก่ชนอยุธยา ซุ้มไก่ชนมิตรเกื้อกูลกาฬสินธุ์ สอสุรพรฟาร์ม และนายเพิร์นกาลว่า จัดทำโดยทีมงานเหินฟ้าพญาแถน ทีมงานเทพพิรุณเหินฟ้าหนุ่มนาเซีย
นี่ครับพี่น้องครับเคลื่อนเอาลง
ทีมงาน
ไฟ2ล้านครับ
สอหอมิตรสหาย รับประกันคุณ ลงซาซา
ได้เวลาหลายๆ
เฮ็ดเวลาให้หลายๆปลอดภัยที่สุด อันนี้คือสโลแกนของ บั้งไฟตะไล2 ล้าน
โอ้ใหญ่ครับพี่น้องครับ
เหินฟ้าพญาแถนครับท่าน
น้องจะได้เบิ่งด้วยกันครับพี่น้อง
มันเป็นยังไงก็ตัดไปตัดมาเสีย ผู้ใดผู้หนึ่งเว้าตัดไปผู้หนึ่ง เว้าตัดมานี่ ขออนุญาตแจ้งเวลาเป็นทางการนะครับสิทธิ์คัมภีร์แอน ลอยเรือเบิกฟ้าครับ ทำเวลาได้ 374.09 วินาทีครับ 374.09
ปรับไมค์ใหม่เลยนะ เป็นจังได๋
ตอนนี้
อาจารย์วชิระอยู่ไหน
ครับ
ได้ยินอยู่บ่ เสียงมันหอน
มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
แต่เก่าแค่หอน
พรของเราช่วยแนะนำด้วยนะครับ เรามีเชือกฟาง เรามีแนวเขตที่ชัดเจน
โดรนสองสามตัวครับ
บริเวณทุ่งนา ถอยขึ้นมาครับ ถอยขึ้นมาครับ ขอความร่วมมือทุกท่านเลยนะครับ ด้วยนะครับ ขอความกรุณานะ ตรงลานจุดเจ้าหน้าที่ลานจุดเคลียร์เลยครับ ตรงนั้นเคลียร์เลย เจ้าหน้าที่ร่มกระบกนะครับ เคลียร์เลยครับ เจ้าที่ตรงหน้า กรรมการจับเวลา เคลียร์ครับ เชิญขึ้นมาข้างบน เชิญขึ้นมาข้างบนครับ ต่อไปจะมีแต่บั้งไฟใหญ่นะครับ บั้งไฟใหญ่ เชิญครับ เชิญ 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 เชิญนะ
อยากจะให้พี่น้องได้ดูได้ชม แต่ว่าถอยขยับมาให้อยู่ในเขต แต่ผมจัดมาทุกปี ผมก็เบิ่งอยู่ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ 150 เมตร ผ่านคุณพ่อก็ได้นะครับท่านนายกแสวง
ครับ เริ่มได้จุดแล้วครับพี่น้องครับ
ไก่ดี พันธุ์ดี ไผก็อยากได้ ตีเก่ง เตะกะต้อม หมานกะหมาน ส่วนคนที่วิ่งเร็ว ก็จะเข้าบังเกอร์ทีหลังเพื่อน ส่วนมากก็จะผ่านนักวิ่ง
นะครับ ชายคนจุดไม่เกินหกคน
ไปแล้วครับ จุดแล้ว จุดเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
เริ่มจุดแล้วครับท่าน ยาว 6 เมตรนะครับ จุดแล้ว
หมุนลงมาแล้วครับพี่น้องครับ
ร่มกางสมบูรณ์ไหมครับ
ลานบั้งแรกครับพี่น้องครับ
ร่มไม่กางนะครับตอนนี้
ร่มไม่กางนะครับ ร่มไม่กางให้ดูด้วยนะครับ
กำลังจะ
กางเรียบร้อยครับพี่น้อง กางเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
โอ้โห
นะครับ แสดงว่ากางสมบูรณ์
มีดิ่งพสุธามา ล่มก็แบบครับท่านผู้ชม ขอเสียงปรบ
มือ ว่าคอนกรีตฟรีนะครับ เตรียมเข้าเลย
นี่ครับ บั้งไฟตะไล2ล้านครับพี่น้องครับ ติดร่มลงมาเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ขึ้นอย่างสวยงาม
โอ้ย นิ่งแฮงครับพี่น้องครับ
โอ้ย อยู่คิงนี่ ลมใหญ่แฮงว่ะ
นิ่งแฮงครับพี่น้องครับ นิ่งอีหลี
รถทหาร
ตอนนี้
บั้งไฟ2ล้านครับพี่น้องครับ เป็นบั้งแรกของปี 2566 ครับพี่น้องครับ บั้งไฟตะไลยักษ์ บ้านกุดหว้าครับพี่น้องครับ กาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ โอ้ ลงอย่างสวยงามครับพี่น้องครับ
ต่อไปนี้
กางร่มสวยงามครับพี่น้อง
ฟาร์มไก่ชนของอาเหลงนะครับ ของทีมงาน
สวยงาม สวยงาม
ก็จะต้องเป็นไก่ชนที่เก่ง
โอ้ สวยงามครับพี่น้องครับ
แล้วก็เป็นไก่ชนที่หมานนะครับ
โอ้ สวยงามแฮงครับพี่น้องครับ โอ้ ดีทุกวิทุกนาทีเลยครับพี่น้อง ทยอยลงมา
ไปไม่สูงแล้วครับ
อาจารย์อ้นครับ
ไปไม่สูงไปนะครับ
เท่าไหร่นะครับ
คุณลุงมีความรู้สึกจังได๋ได้มาเบิ่งบั้งไฟตะไลล้าน ก็อันนี้บ้านกุดหว้าเฮามื้อนี้เป็นจังได๋ มีความรู้สึกจังได๋แหน่
ขออนุญาต
ความรู้สึกอยากตื่นเต้น
ตื่นเต้นแฮง
ตื่นเต้น บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น โอ้
รอที่รอมึงบั้ง 20 ล้าน
คุณลุงมาแต่จังหวัดใดครับ มาแต่จังหวัดใด
มาจากศรีสะเกษ
โอ้ ไกลแต่ มาแต่ไกลเนาะ จากศรีสะเกษเลย โอ้ มาเบิ่ง มาตั้งแต่เมื่อวานบ่ครับ เป็นจังได๋
ครับ มาแต่มื้อวาน มาตั้งแต่ 4 โมงเช้า
เห็นแต่สมกับคำเล่าลือบ่
1,000 บาทครับ
ฮะ
สมกับคำล่ำลือบ่
สม
ลูกหลานไปเฮ็ดหนังสืออยู่ มมส.
โอ้ สุดยอดเนาะ ครับพี่น้องครับ ค่อยไปเบิ่งในกันอีก
ห้องพักนะครับ เป็น
บั้งต่อไปครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
มหาสารคามบายเพลท